ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านคำยาง ตั้งอยู่หมู่ แปด ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม เปิดสอนการศึกษาระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หก คน ภายใต้การบริหารงานของนางนิชารดี พลรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำยาง สถานการณ์ยาเสพติด จากข้อมูลการค้นหาคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในนักเรียนที่ติดยาเสพติดและค้ายาเสพติดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าไม่มีนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดยาเสพติดและค้ายาเสพติดจากผลการคัดกรองทำให้ครูทราบสาเหตุของนักเรียนในการเสี่ยงในด้านต่างๆ อันได้แก่ ด้านการเรียน ด้านพฤติกรรม ด้านอารมณ์ ด้านบุคลิกภาพ และความสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านคำยาง ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน ห้า ด้าน ดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง มาตรฐานด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านคำยาง ได้ดำเนินกิจกรรมโรงเรียนสีขาว จัดประกาศผลห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธง จัดกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยบูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ร่วมกันจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ไม่ให้มีมุมอับหรือจุดเสี่ยงต่อการสูบบุหรี่ และจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ร่วมกันเดินรณรงค์การหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ในบริเวณชุมชน มีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน โดยการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยร่วมกับชุมชนทำกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้นักเรียนนำหลักธรรมคำสอนตามศาสนาที่ตนนับถือ มาปฏิบัติ และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมการเล่นกีฬาต้านยาเสพติดให้กับนักเรียน มาตรฐานที่ สอง มาตรฐานด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านคำยาง จัดให้ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และจัดทำข้อมูลนักเรียนและคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล สถานศึกษามีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงของโรงเรียนบ้านคำยาง ปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง มีการจัดทำแบบบันทึกการคัดกรองจำแนกกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหาให้กับนักเรียนเป็นรายบุคคล ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบจากผลการดำเนินงานดังกล่าวพบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านคำยางปลอดยาเสพติดร้อยละร้อย มาตรฐานที่สาม มาตรฐานด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โดยการส่งต่อสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคำยาง และหน่วยงานอื่นทุกแห่งที่สะดวก ขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา หนึ่ง สำรวจข้อมูลนักเรียน แยกประเภทนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มที่ติดสารเสพติด กลุ่มทดลองแต่ไม่ติด กลุ่มที่มีพฤติกรรมแนวโน้มที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวสารเสพติด และกลุ่มปกติ สอง สร้างความตระหนักให้ทุกฝ่ายในสถานศึกษา ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องว่าผู้ติดสารเสพติดเป็นผู้ป่วยที่ต้องการบำบัดรักษาที่ถูกต้องทั้งร่างกายและจิตใจ และโดยธรรมชาติของผู้ติดสารเสพติดจะมีพฤติกรรมเลิกแล้วกลับไปเสพใหม่ซ้ำอีกครั้ง ดังนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและฟื้นฟูจิตใจจึงต้องใช้เวลานานหลายครั้งเช่นกัน สาม ประสานครอบครัวให้มีส่วนร่วมในการดูแลและแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด สี่ ส่งไปบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพ เพื่อรับการบำบัดรักษาทั้งร่างกายและจิตใจ สถานศึกษามีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อช่วยให้คำแนะนำและคำปรึกษากับนักเรียนที่มีปัญหา หนึ่ง รับแจ้งเหตุและเฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหาความประพฤตินักเรียน โดยการรับแจ้งเหตุจากตู้เสมารักษ์และดำเนินการแก้ไข สอง ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานในการป้องกันแก้ไขปัญหาความประพฤตินักเรียนและคุ้มครองสิทธิของนักเรียน สาม ปฏิบัติงานส่งเสริมและคุ้มครองความประพฤตินักเรียน ร่วมกับเครือข่ายของโรงเรียนสีขาว สี่ ประสานติดตาม จัดทำกรณีศึกษาและบริการให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ห้า ศึกษาวิเคราะห์ วิจัย ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนของเครือข่ายศูนย์เสมารักษ์ หก จัดกิจกรรมให้คำปรึกษา เจ็ด ประสานตรวจสอบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรายงานผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ต่อผู้อำนวยการสถานศึกษาภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มาตรฐานที่สี่ มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษา มีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านคำยางมีตู้เสมารักษ์ติดตั้งไว้หน้าห้องคลินิกเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีคุณครูรับผิดชอบ รับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาให้กับนักเรียนทุกวันในวันเปิดทำการเรียนการสอนและอบายมุขให้แก่นักเรียน โดยรายงานให้ผู้บริหารสถานศึกษาทราบ สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด โดยครูที่ปรึกษาชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด รับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจเข้าร่วมชุมนุม และได้ดำเนินกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดในช่วงพักกลางวัน และช่วงกิจกรรมชุมนุม เพื่อให้ความรู้เรื่องยาเสพติดและกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ มาตรฐานที่ห้า มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษา มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และสถานศึกษามีกิจกรรมหลักโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมห้องเรียนสีขาว สอง กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับอบายมุข สาม กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สี่ กิจกรรมอบรมครู นักเรียนนำต่อต้านยาเสพติด ห้า กิจกรรมสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด หก กิจกรรมสภานักเรียน เจ็ด กิจกรรมโฮมรูม แปด กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ กิจกรรมห้องเรียนสีขาวโรงเรียนบ้านคำยาง มีทั้งหมด ห้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สอง กิจกรรมเล่นกีฬาต้านภัยยาเสพติด สาม กิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สี่ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ห้า กิจกรรมห้องเรียนสีขาว สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านคำยาง มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ห้า องค์กรหลัก ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคำยาง องค์การบริหารส่วนตำบลดงเหนือ และสถานีตำรวจภูธรบ้านม่วง มีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ และยอมรับดังนี้ ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านคำยางขอขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ